สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการสร้างตู้เสื้อผ้านะคะ โดยกลุ่มของเรามีด้วยกัน2คนก็คือ 1 นางสาวภัทราพร ยังจีนเลขที่ 17 ชั้นม.5/1 และ 2 นายภัสธรชอบมะลังเลขที่ 4 ชั้นม.5/1 ค่ะ เราไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ โดยการวาดสี่เหลี่ยมนะ ในขนาด 1 1.20 0.60 Enter เราจะพุทพูถึง 0.10 Enter ดึงขึ้นไป 0.10 Enter และเรา Offset ทำโครงประมาณนี้ แล้วก็พุทพูขึ้นไป 1.70 แล้วเราก็ดันด้านหน้าทิ้งไปนะคะ มาตัดเส้นตรงนี้ และดันเข้าไป 0.02 ทั้งสองข้าง จากนั้นเราก็คลิกด้วยกัน 3 ครั้ง คลิกขวา Make Group ถึงขั้นตอนที่เราจะทำชั้นวางของตรงกลาง เราจะวัดจากด้านซ้ายตรงนี้จนถึงตรงนี้ เป็น 1.12 1.12 เราจะเว้นเอาไว้ด้านละ 2 เซนติเมตร ก็จะเหลือ 1เราก็หาครึ่ง ก็คือ 0.56 0.56 Enter แล้วก็นับจากด้านนี้เข้ามา 0.56 0.56 Enter และจุดตรงกลาง เราก็ push pull ขึ้นมาที่ 0.30 enter เราก็ดึงมาให้สุด ที่ตรงนี้ แล้วเราก็ make group เราก็ push pull ขึ้นไปที่ 0.002 enter จากนั้นเราจะทำชั้นวางของ offset ขณะที่เราต้องการขีดขึ้นไปเราก็ลบเส้นที่ไม่จำเป็นออกการคลิกแล้วก็ delete ไม่ใช่ ต้อง make group อันบนก่อน make group delete เราก็ดันตัวนี้เข้าไปให้สุด แล้วก็ตีเป็นสี่เหลี่ยมด้านใน แล้วก็ดันออกมาที่ 0.02 0.02 enter จากนั้นเราก็ make group 0.02 enter ก็อยู่ประมาณนี้ Make group แล้วก็ดันออกมาที่ให้เป็นเส้นสีเขียวที่ 0.0 0.20 Enter นำตัวลิ้นชักตัวนี้เลื่อนออกมาด้วย ให้เป็นเส้นสีเขียว 0.20 Enter ก็มันจะติดกันประมาณนี้ กดชิปให้เป็น 2 ชิ้น คลิกขวา Make Group แล้วก็ดึงลงมาด้วยการกดชิป ให้เป็นเส้นสีน้ำเงิน นี่ไงได้แล้ว และเราก็นำตัวในเข้าไปไว้ที่เดิม นี่ไง ตรงนี้เข้าในอีกนิดนึง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค จากนั้นเราจะทำฝาด้านบน ด้วยการตีสี่เหลี่ยมขึ้นมาบนนี้ด้านนี้ เราดันขึ้นไปที่ 0.04 Enter ดันมาด้านหน้า 0.04 Enter ดันมาด้านหน้าที่ 0.04 Enter ต่อไปเราทำราวแขวนที่ตรงนี้ 0.03 Enter Enter วัดความยาวจากตรงนี้จนถึงด้านนี้ นั่นก็คือ 1.20 1.12 พุทพู 1.12 1.12 Enter พอดี จากนั้นเราจะทำฝาประตูตู้ เราวัดก่อนว่าตรงนี้ยาวเท่าไหร่ 0.59 สูง 1.40 จุด40 ตรงนี้ 0.59 1.40 Enter 1.40 0.59 Enter ดันออกมาที่ 0.02 Enter ด้านล่าง ความสูงอยู่ที่ 1.70 0.53 1.70 0.53 Enter ดันออกมาที่ 0.02 Enter เสร็จแล้วจากนั้นเราก็ลงสี ลบจุด ลืมทำกระจก ต่อไปลงสี พอใส่ครบหมดแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ